Hello, everyone, everybody. Now I'm check in Doi Inthanon Mountains in Thailand. Good morning. And now I'm very cool. I'm very happy. <laughs> សួស្តីញាតិញោមទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះបានមកដល់ភ្នំดอยอินทนนท์ដែលមានកម្ពស់2565ម៉ែត្រនៅទឹកដីប្រទេសថៃជាប់ភូមាហើយត្រជាក់មែនទែនម្នេះនៅបំចូលទលាក់ធ្លាក់ដល់10អង្សាសេទៅ8អង្សាសេនេះហើយត្រជាក់ខ្លាំងមែនទែន បើរណា ចង់
เจี๊ยขนาดนาก็มือเนี่ย
មកលេង
มือกล่องเนอะ
ណាអ្នកកាន់ក្លងញាក់ចាប់មិនជាប់ទេកាន់ក្លងញឿ
เยอะ
ដៃ
โอ้
<laughs> ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขุนเด้อ
เออหลายภาษาเลยลูกพ่อ
ผู้ใด ที่กำลังรับชมและก็ถ่ายทอดจากดอยอินทนนท์ ภูเขาดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทยนะครับ ก็ญาติโยมผู้ใดที่มีความประสงค์ ที่อยากมาเที่ยวก็มาได้บ่เป็นหยัง รถก็มาสะดวกอยู่ รถตู้รถหยังก็มาได้หมด
ครับ
รถไทยมาก็ได้เด้อ
รถไถมาได้แต่ใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาหน่อยโอเค
ครับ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 ดูนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลัง
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปกันนะครับหลังจากที่ฝนหยุดนะครับ ฝนไม่ได้ฝนหนักนะครับเป็นฝนปรอยๆแต่ว่า โอ้โห พูดไม่ออกครับ แข็งนูนแล้วครับตอนนี้หมอกหนาตึ๊บเลยนะครับ โอ้ เจี๊ยะเจี๊ยะ มันเราลืมมีเลยบาดนี้ตอนนี้ เราลืมมีขวดจะนำ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บนดอยอินทนนท์นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า สถานีรายงานดอยอินทนนท์กองทัพอากาศนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ เกือบจะ8 โมงแล้วนะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่11 องศานะครับ ที่ยอดดอยอินทนนท์นะครับนี่นะครับ โอ้โห พูดนี้ ควันออกปากเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้โชคไม่ดีนะครับมีฝน โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เพลง โตลมหนาว โตลมหนาวถอดเสื้อเลยครับนี่ธรรมดาที่ไหน เออ เออ เออสุดยอด เก่งมากเลย สวยสวยสวย อันนี้คือหมุดนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์บอกว่าที่นี่คือ จุดสูงสุดของแดนสยามนะครับ 2565.334441 ครับหลังจากที่เราชมบรรยากาศด้านบนนะครับเราเดินไปดู หมุดจุดสูงสุดในแดนสยามนะครับซึ่งเป็นหมุดสูงสุดของดอยอินทนนท์แล้วนะครับเราก็เดินกลับมาด้านล่างเพื่อจะขึ้นรถลงไปที่กิ่วแม่ปานนะครับยิ่งสายยิ่งหนาวครับตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ9องศานะครับ ครับเมื่อถึงที่จอดรถของกิ่วแม่ปานนะครับเราก็มานั่งรถสองแถวต่อ เพื่อขึ้นไปดูจุดชมวิวบริเวณ พระธาตุดอยอินทนนท์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะขึ้นรถสองแถวกันไปนะครับ นี่ก็จะเป็นพระมหาธาตุ นพพล ภูมิสิรินะครับ นพพลภูมิสิรินะครับนี่คือสวนดอกไม้นะครับก็จะมี ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เน้นๆก็จะเป็นไฮเดรนเยียนะครับสวยงามมากนะครับตอนนี้บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้โห ตอนนี้พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างชาตินะครับก็ตื่นเต้นกันนะครับ ตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนแมลงเห็นดอกไม้เลย ดอกไม้สวยงามมากนะครับ ครับผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บนดอยอินทนนท์นะครับตรงนี้ก็เขาจะเรียกว่า จุดชมวิวพระมหาธาตุนพพลภูมิสิริ นะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นศาล นพพล อะไรหรอกเมื่อกี้อ่าน จำไม่ได้นะครับ ก็จะมีดอกไม้สวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับตอนนี้เวลา 10 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าหมอกยังลงจัดเลยนะครับพี่น้องครับ สาวๆเขาก็เหมือนดอกไม้นะครับ เขาก็อยากสวยอยากโชว์นะครับ จากนั้นเราก็ขึ้นไปถ่ายรูปบนพระธาตุนะครับซึ่งบรรยากาศนั้นค่อนข้างหนาวนะครับ ยิ่งสายก็ยิ่งหนาวนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก 10 โมงกว่าแล้วนะครับ บรรยากาศก็ยังหนาวจัดนะครับหมอกยังหนานะครับมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะครับหมอกยังลงจัดนะครับ อยู่ที่บริเวณพระธาตุนะครับดอยอินทนนท์นะครับ ตอนนี้พระธาตุก็ยังมองไม่เห็นชัดนะครับเห็นลางๆ พี่น้องดูหมอกนะครับ หมอกมาแล้วก็จะมีน้ำเกาะที่บริเวณใบไม้นะครับ จนเป็นน้ำหยดลงไปนะครับ นี่ถ้าหนาวจัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแม่คะนิ้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าจัดสำหรับผมนะครับคนอื่นอาจจะไม่จัดนะครับแต่ผมถือว่าหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ตัวเลขตัวเดียวนะครับ9องศานะครับ ครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนดอกไม้ข้างหลัง พระธาตุนะครับ ซึ่ง ได้จัดวาง สวนเอาไว้อย่างสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับปลาคาร์ฟ ปลาสวยงามเยอะแยะมากมายเลยครับ ตรงกลางก็จะเป็นสะพานนะครับ จัดไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป นะครับ รอบๆก็จะเป็นดอกไม้หลายหลากพันหลายหลากชนิดนะครับ หลากหลายชนิดนะครับส่วนมากก็จะ จัดวางด้วยกะหล่ำปลีหลากสีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นไฮเดรนเยียนะครับเยอะเลยนะครับ งามจริงๆนะครับที่นี่ดอยอินทนนท์นะครับ ดอยอินทนนท์ ซึ่งดอยอินทนนท์ก็จะเป็น ดอยที่มีเส้นแบ่งเขตแดนอยู่3อำเภอนะครับ สาวๆก็พยายามจะเก็บภาพสวยๆมา ให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งตอนขึ้นไปก็มีผ้าห่มนะครับ ตอนเขาอยากสวยเขาก็ ต้อง ปลดผ้าห่มออกนะครับแล้วผ้าห่มไปอยู่ตรงไหนครับ อยู่นี่ครับ ผมต้องคอยอาสานะครับคอยถือผ้าห่มถือผ้ากันหนาวให้นะครับ พอเราเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปจนอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะครับ เราก็เดินทางกลับนะครับ นั่งสองแถวลงมานะครับที่ลานจอดรถกี่แม่ปานนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรถตู้กลับ